สุภาษิตไทยกล่าวไว้ว่า ช้าๆได้พร้าเล่มงาม แต่ถ้าช้าเกิน1 นาที จะได้งามหน้าแบบนี้ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการข่าว 7 วันทีกับ me News
สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารกันอีกครั้งกับรายการ Me News กับผมแบงค์แมสคอมเหมือนเดิมนะครับมาเริ่มที่ข่าวแรกของวันนี้นะฮะปรับปรุงแน่หอพักนักศึกษามชจ้า จากการสัมภาษณ์นางเพ็ญสุวรรณนะครับปรีชานะครับผู้อำนวยการหอพักนักศึกษาเนี่ยกล่าวว่าขณะนี้หอพักนักศึกษามชของเราเนี่ยมีอายุถึง30 ปีรู้สึกมันเก่าอยากจะปรับปรุงอยากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขต่างๆนานาซึ่งตอนนี้นางก็ได้เริ่มแก้ไขในส่วนของหอเจ็ดชายแล้วนะจ๊ะในเรื่องของสีและก็เฟอร์นิเจอร์และก็หลักๆเนี่ยนางก็อยากจะเปลี่ยนการระบบเข้าออกในหอพักนักศึกษาเนี่ยเป็นระบบสแกนลายนิ้วมือจ้าเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย e-university ซึ่งโปรเจกต์ e-university นี่ฮะเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับกระทรวงพลังงานนะครับซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในการวางแผนแต่ว่ายังวางแผนไม่สำเร็จ 100%นะจ๊ะและก็อีกเรื่องที่จางจากจะปรับปรุงก็คือการติดเครื่องทำน้ำอุ่นจ้า เราจะได้ไม่ต้องอาบน้ำจากน้ำแข็งอีกต่อไปแล้วนะจ๊ะเราจะติดเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็จะติดสัญญาณอัคคีภัยแล้วก็มีการซ้อมแผนอพยพต่างๆหากเกิดภัยกับนักศึกษาในที่อยู่ในหอพักของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะจ๊ะซึ่งราคาของหอพักนักศึกษาเนี่ยถือว่าถูกมากแล้วนะจ๊ะทุกวันนี้นี่เฉลี่ยเดือนละ200 บาทเองนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่ามีการปรับเปลี่ยนเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มจาก200 บาทเป็น500 บาทแต่แค่อาจจะเพิ่มเท่านั้นนะจ๊ะแต่ทางนี้เนี่ยต้องปรับปรุงให้เรียบร้อยก่อนที่จะ เพิ่มขึ้นราคาขึ้นได้นะจ๊ะ อยากก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่อยู่หอพักนักศึกษานะจ๊ะแต่ทุกวันนี้หอพักเราก็ถือว่าดีแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็เรียนหนังสือและการสนองพักแล้วก็อยู่แบบใสๆจอยข้างห้องกันต่อไปนะจ๊ะ ข่าวต่อไปนะครับ LPG ขึ้นราคาเจดาหลังมอจ่อขึ้นตามนะจ๊ะจากการประกาศของกระทรวงพลังงานเนี่ยจะมีการขึ้นแก๊ส ขึ้นราคาแก๊ส LPG หรือว่าแก๊สหุงต้มที่เราใช้ในครัวเรือนขนาดละถังเนี่ย15 กิโลกรัมจะขึ้นจากเดิม300 บาทจะขึ้นอีก 7.5 ถึง 8 บาทจ้าช่วงวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนางขึ้นไปแล้วนะครับกิโลกรัมละ50 สตางค์แล้วทำให้ราคาของอาหารหลังมอโดยเฉพาะร้านเจียวดาวเนี่ยต้องขึ้นอีก5 บาทนะครับซึ่งกระทรวงพลังงานเนี่ยประกาศออกมาว่าเราต้องทำไมต้องขึ้นเพื่อให้สะท้อนกับกลไกราคาของตลาดโลกราคาตลาดโลกขึ้นเราก็ต้องขึ้นด้วยอย่างนี้เป็นต้นซึ่งจากการสัมภาษณ์คุณป้าหนูหินนะคะเจ้าของเจลดาวร้านตรงข้ามว่าห้างแว่นท็อปจะเริญของเราเนี่ยนะจ๊ะบอกกับผู้สื่อข่าวมีของเราว่าต้องขึ้นเนื่องจากว่าราคาต้นทุนมันสูงป้าก็เลยต้องขึ้นซึ่งก็มีนักศึกษาเนี่ยมาตัดพ้อกับคุณป้าว่าคุณป้าถ้าคุณป้าขึ้นหนูอาจจะไม่กินของคุณป้าก็ได้นะคะคุณป้าบอกว่าไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินก็ไปกินที่อื่นสินางก็เหวี่ยงฉันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแล้วเราก็เลยต้องหนีไปสัมภาษณ์คุณลุงไก่ทอดนะจ๊ะคุณลุงร้านไก่ทอดร้านเดอะชิคซึ่งอยู่หน้าร้านหัวมุมสินตรงหลังมอของเราเองนะครับบอกว่าตอนนี้ก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนแล้วก็ว่าต้นทุนขึ้นคุณลุงก็ต้องขึ้นด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะซึ่งราคาของการหุงต้มจะขึ้นอีก50อะไรอ่ะมันเป็นการลงโทษเหรอเนี่ย มันคืออะไร อีแป้งไม่เท่าไหร่นะแต่มือแกมันเค็มหรือเปล่า มันเค็ม ซึ่งราคาก๊าซหุงต้ม50 สตางค์เนี่ยทุกเดือนเราจะขึ้นกระทรวงพลังงานจะขึ้นราคาก๊าซหุงต้มทุกเดือนเดือนละ50 สตางค์เป็นเวลา12 เดือนซึ่งนั่นหมายความว่าจากถัง50ถัง15 กิโลกรัมแก๊สหุงต้มเนี่ยจากเดิม300 บาทจะรวมกันเป็น390 บาท390 บ บาทมันแพงมากซึ่งกระทรวงพาณิชย์เนี่ยกระทรวงพาณิชย์ออกมาว่าเราขึ้นราคาเนี่ยหนึ่งครั้งทำให้อาหารเนี่ยมีต้นทุนเพิ่มแค่2 สตางค์ต่อจานเท่านั้น แต่นางคงลืมไปว่ามันไม่ได้ขึ้นแค่แก๊สหรือเปล่า น้ำมันไข่ไก่มันก็ขึ้นราคามันก็ต้องขึ้นด้วยใช่ไหมแกต้องไปลดอย่างอื่นด้วยสิไม่กินมันต่อไปจะกินอะไรเนี่ยกินแกลบหยกไว้สับกินหญ้าทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะกินแล้วข่าวต่อไปนะจ๊ะเด็กมช Enjoy เลิกใช้โฟม แต่อ้าวฉันต้องจ่ายเงินเพิ่มคืออะไร จากนโยบายของ Eco University หรือว่ามหาวิทยาลัยที่เป็นมิตรสิ่งแวดล้อมนะจ๊ะทางมหาวิทยาลัยก็ต้องปรับปรุงซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของร้านค้าอาหารต่างๆคืออยากให้เลิกใช้โฟมมาใช้วัสดุที่เป็นมิตรสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะจ๊ะซึ่งจากการสัมภาษณ์นางสาวพัฒพิราชการจนะกุลดิษนะจ๊ะนักศึกษาคณะสังคมศาสตร์บอกว่าก็เห็นด้วยกับการใช้โฟมนะคะรู้สึกว่าโอเคดีมากเลยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้อาหารมันร้อนมันก็ทำปฏิกิริยากับกล่องพลาสติกแล้วก็ทำร้ายตัวหนูนางบอกอย่างนี้นะจ๊ะส่วนนายวรัตน์ลาบใหญ่นักศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์นะครับบอกว่ารู้สึกว่าโอเคเลยนะครับกับคนที่คนส่วนใหญ่เนี่ย ก็ทานที่โรงอาหารอยู่แล้วไม่ได้ออกไปทานที่ไหนแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะลำบากไปไหมถ้าเกิดว่าเอาเปลี่ยนมาเปลี่ยนการใช้โฟมจากคนที่ไม่ได้ทานที่โรงอาหารซื้อไปทานที่อื่นนะจ๊ะทางนี้นะจ๊ะแม้มหาวิทยาลัยจะได้มีการรณรงค์ให้เลิกใช้โฟมตามร้านอาหาร แต่ผู้ที่ต้องใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยกลับต้องจ่ายเงินเพิ่ม 2-3 บาท ต่อถุงหรือต่อห่อเลยทีเดียวโอ้แม่จ้าสรุปมันดีหรือไม่ดีเนี่ยแต่ว่ายังไงมันก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะจ๊ะว้าว ทันเป็นยังไงล่ะจะทันเป็นไงล่ะอ้าวอ้าวจะทันแล้วจะทันแล้วจะเป็นอะไรแล้วก็จะอ่านทันนะ มันทัน มันทันแกไม่เห็นเวลาแล้วเหรอมันทันนะ โอ๊ยโมโหกับทีมงานพวกนี้มากเลยคุณตันอ่านมันนั้นมีตรงไหนอะ ยังไงช่วงหน้าก็มีข่าวพยากรณ์อากาศเหมือนเดิมแหละ มันเป็นแขกรับเชิญคนอื่นต้องอ่านแล้วแหละฉันจะอ่านฉันไม่อ่านแล้วฉันโมโห อ่านทันอะช่วงหน้าเป็นข่าวพยากรณ์อากาศเหมือนเดิมนะครับติดตามครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศกับผมกิบโรจากคณะวิจิตรศิลป์ในวันที่ 6-7 กันยายนนี้ร่องมรสุม กำลังพาดผ่านภาคเหนือและค่อนข้างแรง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยทำให้ภาคเหนือมีฝนตกหนักกรมอุตุวิทยาจึงออกคำเตือนให้ประชาชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ และกำแพงเพชรระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และในอีก 7 วันฝนจะตกทุกๆ 70% ของพื้นที่ ส่วนในวันพุธฝนจะลดลง และในวันพฤหัสฝนจะเพิ่มขึ้น ส่วนในซีกโลกใต้ของโลกเรานะครับ ขณะนี้เป็นฤดูหนาวจึงมีหิมะตก แต่ทะเลทรายอาตากามาในประเทศชิลีที่ไม่เคยมีฝนตกเลยมาตั้งแต่มีการบันทึกกับมีหิมะตก เพราะแสดงถึงการ ที่อากาศแปรปรวนของโลกร้อนครับ อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในรายการ Me News นี่ 7 วันข้างหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ